จิตดวงที่10 329 ธรรมเป็นอกุศลเป็นไฉน อกุศลจิตสหรคตด้วยโทมนัส สัมปยุตด้วยปฏิฆะ มีรูปเป็นอารมณ์ ละถึง มีธรรมเป็นอารมณ์ หรือปรารภอารมณ์ใดๆเกิดขึ้นโดยมีการชักจูงในสมัยใด ผัสสะ เจตนา วิตก วิจาร เอกัคคตาแห่งจิต วิริยินทรีย์ สมาธินทรีย์ ชีวิตินทรีย์ มิจฉาสังกัปปะ มิจฉาวายามะ มิจฉาสมาธิ วิริยะพละ สมาธิพละ อหิริกะพละ อโนตตปะพละ โทสะ โมหะ พยาปาทะ อหิริกะ อโนตตปะ สมถะ ปคาหะ อวิเขปะ มีในสมัยนั้น ละถึง สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมเป็นอกุศล